งงไปหมดแล้วครับสรุปเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดใครกันแน่ระหว่างอุ๋งอิ๋งกับหมอนอิงพอรู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับแถมยังสวมวิญญาณอินฟลูเอนเซอร์ถ่ายคลิปไว้กับตนเองด้วยและในตอนเป่าเค้กก็ร่วมเป่าเค้กไปกับพี่สาวก็เรียกได้ว่าสองพี่น้องคู่นี้แสดงความรักที่มีต่อกันอย่างค่อนข้างที่จะน่ารักเลยในฐานะ เอฟ ซี เห็นแล้วก็รู้สึกยิ้มตามครับ
Happy birthday to you.
Day to you. Happy birthday to you.
เอาพี่หมอนอิงสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขหลายๆคิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับเอามีความสุขหลายๆเฮงๆปังๆคู่บุญคู่บารมีกับน้องไปแบบนี้ตลอดไปนะครับอ่ะเดี๋ยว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 อวยพรให้แนวอวยพรวางไหนอวยพรให้พี่หมอนอิงเนี่ยมา
Happy birthday มือนี่ นั่งลงลูกนั่งลง ป้าตายคลิปว่ามา
ถ่ายคลิปบอก
ถ่ายคลิปพร้อม
เอา
อวยพร ไปเป่าเค้กใหญ่
เอา
ขอให้พี่หมอนสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
Happy birthday to you เป่ารัดกันเลยบ่เนี่ย
อยากเป่าเหมือนกัน
เย้
เอาเบิร์
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีนนท์ชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับเชื่อว่าหลายคนคงได้เห็นบรรยากาศเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแล้วเนาะสำหรับการเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่หมอนอิงเนาะก็คือนี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศที่ทั้งช่องพ่อกันชัยช่องป๋อมแปมช่องเสียนนท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็ช่อง เจ โอ วัน เจ โอ ทู อะไรประมาณนี้ที่มาเยี่ยมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีโอกาสถ่ายลงกันก็เรียกได้ว่ากระจายกันไปมีหลายๆช่องที่ถ่ายบรรยากาศให้พวกเราดูแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็อยากจะหยิบยกควันหลงมาเล่าสู่กันฟังสำหรับการเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่หมอนอิงในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับก็เริ่มจากนี่แหละครับเสียนนท์เนาะไปซื้อเค้กที่โลตัสแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อนนท์ก็มาไปซื้อเค้กนี่ก็คือเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ช่วงเมื่อหัวค่ำเลยแหละครับ <laughs> อุ๋งอิ๋งรู้ดาวอังคารรู้พี่หมอนอิงบอกไว้แบบนี้ทุกคนสรุปแล้วก็คือไม่มีการเซอร์ไพรส์อะไรกันหรอกแต่ว่าก็คือเป็นการปิดไฟเป่าเค้กกันนั่นแหละในช่วงกลางดึกเนาะประมาณ สี่ห้า ทุ่มอะไรประมาณเนี้ยก็จะเห็นภาพบรรยากาศกันก็นี่แหละครับเป็นเค้กที่ ทั้งพ่อนนท์แล้วก็พี่นุ้ยเนาะหมอนุ้ยแล้วก็ อีกหลายๆคนนั่นแหละทุกคนนำเค้กมาร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดก็ร้องเพลงกันออกมาที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้านบอสโจ ก็จะได้เห็นบรรยากาศเนาะแล้วก็นี่แหละครับมีป๋าอำนาจในการอวยพรวันเกิดหรือว่าวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีของพี่หมอนอิงด้วยแล้วก็ได้รับปงรับพรจากผู้ใหญ่กันไปแต่ว่านี่แหละครับโฟกัสกันที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนก็ถือว่า เอาจริงๆก็คือแบบรู้สึกว่าจะตื่นเต้นมากกว่าเจ้าของวันเกิดอีกนะก็เลยงงว่าสรุปแล้วเป็นวันเกิดอุ๋งอิ๋งหรือว่าวันเกิดของพี่หมอนอิงก็ถือว่าปีนี้ก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พี่หมอนอิงเนาะได้มีโอกาสมาเซอร์ไพรส์วันเกิดกันกับพ่อพ่อแม่แม่ในวงเพราะว่าปีที่แล้วเห็นพี่หมอนอิงบอกว่าอยู่ที่ชลบุรีทุกคนแต่ว่าปีนี้ก็คือนี่แหละครับได้พร้อมหน้าพร้อมตากันก็เหลือแค่บอสโจที่ติดธุระปะปังอะไรประมาณนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใช้คำว่าในช่วงระหว่างที่เซอร์ไพรส์วันเกิดทุกคนสวมวิญญาณอินฟลูเอนเซอร์นะสวมวิญญาณ creator มืออาชีพทุกคนถ่ายคลิปให้กับพี่หมอนอิงแล้วก็รู้สึกว่าจะตื่นเต้นเป็นพิเศษแล้วก็วันเนี้ยเมื่อวานเนี้ยเราก็ได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเซอร์ไพรส์พี่หมอนอิงเนี่ยทั้งวันเลยจริงๆทุกคนถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามช่องลำเพลิน Official เนี่ยจะเห็นไม่ว่าจะคลิปไหนเป็นคลิปไหนอ่ะ Happy Birthday to you เนี่ยร้องกันทั้งวันจริงๆแล้วก็ในช่วงกลางดึกก็จะเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเอาจริงๆก็ตื่นเต้นแล้วก็มาร่วมร้องเพลงนะแล้วก็ถ่ายคลิปพี่หมอนอิงแล้วก็ร่วมอวยพรวันเกิดให้พี่สาวนั่นแหละว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากทุกคนแล้วก็เป็นการอวยพรเสร็จปุ๊บเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นวันเกิดใครอีกนั่นแหละเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร่วมเป่าเค้กไปพร้อมกับพี่หมอนอิงทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นภาพบรรยากาศนะเอาจริงๆก็คือสองพี่น้องคู่นี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ติดตามกันมาเนี่ยก็คือการผ่านการคัดสรรจากบอสโจโยมานินนะในการที่จะได้หมอนอิงมาดูแลอุ๋งอิงอะไรประมาณนี้แล้วก็จากการเขาเรียกอะไรอะ โดนทดสอบหมอนอิงเนี่ยโดนทดสอบจาก เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อย เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิงเนี่ย ใช้คำว่าผ่านการทดสอบมาแล้วแล้วก็ปัจจุบันเป็นภาพบรรยากาศเหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีพี่สาวไปแล้วคนหนึ่งทุกคนนี่ก็เลยรู้สึกว่าจะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเป็นพิเศษสำหรับวันเกิดพี่สาวเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ร่วมเป่าเค้กแล้วก็แอบกินแอบชิมเค้กวันเกิดพี่หมอนอิงด้วยก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศครับทุกคนก็เลยเนี่ยอยากจะหยิบยกเป็นควันหลงมาเล่าให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันมีความรู้สึกยังไงกับภาพบรรยากาศเมื่อคืนลองคอมเมนต์กันเข้ามาทุกคนเพราะว่าเป็นการแบบแชร์ความรู้สึกกันเนาะเอาจริงๆแล้วอ่ะนอนอ่านทุกเม้นต์นะแต่ว่ายังไม่มีเวลาได้ตอบเม้นต์ใครที่คอมเมนต์มานั้นเห็นแล้วก็อ่านทุกเม้นต์จริงๆเพื่อเป็นการแบบทดอ่าเพื่อเป็นการแบบ อ่าสะท้อน feedback นะว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ต้องการอะไรอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะหยิบยกประเด็นแต่ละประเด็นมาเล่าสู่กันฟังแต่ว่าก็คืออ่านทุกเม้นต์นั่นแหละแล้วก็นี่แหละครับคอมเมนต์เข้ามาว่าภาพความรู้สึกเมื่อคืนที่ผ่านมาในวันคล้ายวันเกิดของหมอนอิงเนาะ ต้องใช้คำว่าปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่อบอุ่นแล้วก็มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ป๋าอำนาจทั้งพ่อนนท์อะไรประมาณนี้แล้วก็อีกหลายๆคนที่มาร่วมอวยพรให้สำหรับ ใช้คำว่าอะไร ถ้าเป็นผู้ติดตามอะไรเงี้ยจะดูห่างเหินเนาะใช้คำว่าพี่สาวสุดที่รักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้แล้วก็นี่แหละครับพอเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะนำเรื่องราวแบบนี้มาสะท้อนให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังจังเลยเพราะมันรู้สึกแบบมีความอบอุ่นใจมีความปลื้มปิติยินดีอะไรประมาณนี้ว่า ร้อยพ่อพันแม่เนาะเอาจริงๆแล้วถูกคาถูกผ่านการคัดสรรจากบอสโจยมนินทร์เนี่ย เป็นพันคนเห็นบอสอ้างไว้อย่างนั้นนะครับว่ามีคนสมัครเข้ามาดูแลอุ๋งอิงเนี่ยเยอะมากจริงๆและสุดท้ายบอสเลือกหมอนอิงและหมอนอิงก็ทำหน้าที่ได้ดีมากทุกคนนี่ก็คือนี่แหละครับต่างตอบแทนแล้วก็สิ่งตอบแทนที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยมอบให้กับพี่หมอนอิงในฐานะที่พี่หมอนอิงดูแลอุ๋งอิงเพชรแพงได้เป็นอย่างดีหลายๆคนก็มีการโอนมาในน้ำใจให้อะไรประมาณนี้แล้วก็พ่อนนท์อะไรเงี้ยก็เอ็นดูก็เลยแบบนำเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเป็นภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันในรูปแบบต่างๆนี่ก็คือสิ่งที่เกิดจากความรักความเอ็นดูแล้วก็เกิดจากแรงรักแรงศรัทธาแรง support ของ เอฟ ซี แฟนคลับนั่นแหละครับก็คือ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยแล้วก็โลกโซเชียลนะทั้งบ้านฟ้าก็จะมี เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยเข้าไปร่วมอวยพรวันเกิดพี่หมอนอิงเนี่ยเยอะมากๆจริงๆทุกคนเพราะว่าอุ๋งอิงอยู่ที่ไหนหมอนอิงอยู่ที่นั่นใช้คำว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าอุ๋งอิงอยู่ที่ไหนหมอนอิงอยู่ที่นั่นเพราะว่าดูแลกันอย่างดีเรียกได้ว่าตัวติดกันเลยนอกจากแบบจะลาไปดูแลแม่ลาไปทำธุระส่วนตัวอะไรประมาณนี้ก็ต้องเข้าใจกันทุกคนบางคนก็ต้องมีธุระทุกคนแหละไม่ใช่บางคนทุกคนต้องมีธุระปะปังเป็นเป็นเรื่องปกติอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วก็คือทำหน้าที่ได้อย่างดีไม่มีอะไรบกพร่องเลยแม้ในช่วงแรกก็จะเก้ๆกังๆเนาะช่วงแรกๆก็ลุ้นว่าหมอนอิงจะดูแลน้องยังไงอะไรยังไงขึ้นเวทีแล้วคน เมามาหน้าเวทีหรือว่าคนที่ไม่หวังดีมาหน้าเวทีจะปกป้องได้ยังไงแต่ว่าทุกโอกาสสำคัญเลยหมอนอิงแสดงออกมาได้อย่างดีแล้วก็เป็นที่ประทับใจของ เอฟ ซี แฟนคลับที่ปกป้องน้องด้านหน้าเวทีได้เป็นอย่างดีนั่นแหละครับก็คือในช่วงควันหลงวันเกิดนี้ก็ขอให้หมอนอิงเนี่ยดูแลสุขภาพร่างกายเนาะมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงแล้วอ่ะหน้าที่การงานเงินทองมันก็จะไหลกลับมาเองมันก็จะไหลเข้ามาเองเพราะว่าเรามีแรงทำงานเรามีหัวใจที่บริสุทธิ์ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รักในการทำงานของตนเองมันก็จะมีความสุขไปในอนาคตด้วยแค่นั้นเองครับแน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็อยากจะนำมาเล่าควันหลงวันเกิดหมอนอิงบวกวันเกิดอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง <laughs> แน่นอนครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ